ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับขิงอีกแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามาพูดแบบนี้มีอะไรมา review ให้ดูอย่างตามเคยนะคะ นี้นะคะตามชื่อคลิปนะคะ ขิงก็เลือกหยิบ palette ที่ขิงเพิ่งได้มาล่าสุดนะคะ แล้วก็เป็น limitededition ด้วย รวมถึงเป็นแบรนด์ที่สาวๆวอลแวร์กันมากเลยนะคะ นั่นก็คือ Morphe ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็น limitededition เป็น Bronzed Mocha นะคะ เป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่าดูจากเฉดสีในเว็บแล้วแบบ Oh my gosh it must have นะคะของนางรสมากนะคะ แต่ว่าคือแบบด้านหลังไม่มีอะไรเลย นอกจากอืม ยี่สิบห้า บี ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีกระจก no mirrors นะคะ ทุกคนล้วนให้อภัยเพราะว่าราคานางดีนะคะ รวมถึงโทนสีด้วยอาขิงให้ดูก่อน คือจะเห็นว่าทุกสีทุกสีจริงๆ เป็นสีที่สามารถใช้ได้ในทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะลุคแบบคมเข้ม ลุคอ่อน ลุคฝรั่ง โคเรีย หรือว่าเป็นลุคที่คิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะ โทนสีพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ สิ่งที่ขิง love มากที่สุดก็คือสี metallic ที่เขาให้มาเยอะมากนะคะ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี คือแถวนี้เป็น metallic หมดเลยนะคะ เป็นฟอยล์ metallic นั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้มี shimmer นะคะ สีส่วนใหญ่จะเป็นสี matte นะคะ ก็คือเขาเน้นการทำให้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันมากๆนะคะ แล้วก็รวมถึงโทนสีของเขาที่จัดมาสวยงามรสแววแตวมากเลยนะคะอันนี้เป็น limitededition ขิงไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังจะหาได้อยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมา swatch กันดูนะคะว่าสีออกมาอยู่บนแขนของขิงแล้วจะเป็นยังไงนะคะ สีที่ขิงเลือกมา swatch ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นโทนสีที่ดูแล้วมันน่าสนใจนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นโทนสีที่แบบ mocha bronze mocha อะไรอย่างนี้ สีที่เป็น metallic มี pigment ที่สวยงามมาก มาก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 เลยนะคะ รวมถึงสี matte นอกอื่นหลังหลังจากนี้ก็มีความแบบความ smooth นะคะ มีความใช้ง่าย คือไม่ถึงครึ่งของ palette นะคะ เลือกมาเฉพาะสีที่สีที่ขิงรู้สึกว่า เออ ฉัน ฉันเห็นแล้ว ฉัน ฉันชอบ ฉันก็เลยซื้อมันนะคะ พูดถึงว่ามันคุ้มไหมนะคะ ตัวนี้ขิงว่ามันคุ้มมากนะคะ เพราะว่าสีนี่ให้เยอะมาก แล้วเราไม่รู้ว่าจะใช้หมดตอนไหนนะคะ แล้วก็ราคาไม่ถึงพันนะคะ เก้าร้อยกว่าบาทนะคะ คุ้มมากมากนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจมันแบบกองแกงอะนึกออกปะ เป็นพลาสติกอะ แล้วก็แบบแกงมาก คือแบบเหมือนของเล่นอะ เหมือนแบบของตลาดราคาถูกอะไรเงี้ย แต่คือ pigment แน่นอะ ฉันไม่เข้าใจอะ <laughs> ฉันไม่เข้าใจ แต่มันดีนะคะ คืออย่างน้อยถ้ามันราคาประมาณนี้ทำให้เพื่อนๆที่แบบไม่เคยลอง high brand หรือว่าไม่เคยลองเครื่องสำอางที่เขาบอกกันว่า pigment แน่น แล้วก็แบบอย่างไคลี่อย่างเงี้ยพันกว่าเหยียบ สองพัน อะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็แบบโอ้ฉันไม่มีสิทธิ์ได้จับ ฉันไม่มีสิทธิ์ได้ใช้เลย อย่าง Too Faced อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า Morphe เขาสามารถทำให้คุณครอบครอง palette ที่มี pigment ที่แน่น quality ที่ดีนะคะ แต่ก็แค่แบบ packaging อาจจะดูก๊องแก๊งไปหน่อย แต่ว่าเวลาใช้จริงแล้วคือแบบ สวยมากนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวขิงจะแต่งลุคนี้ให้ดูนะคะ ก็เราไปดูกันว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่า pigment เวลาอยู่บนเปลือกตาแล้วจะแน่นขนาดไหนเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ step แรกๆที่ขิงก็บอกทุกครั้งก็คือต้องลง primer ก่อนนะคะ ที่จะแต่งตานะ วันนี้ขิงใช้ของ Too Faced นะคะ Shadow Insurance นะคะ ปลายเม็ดถั่วนิดเดียว เล็กกว่าเม็ดถั่วอีก โอเค ก็หลังจากที่เรานะคะลงอ่า อ่า primer ไปแล้วจะขิงก็จะแตะสีแรกตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเซต เพื่อเป็นการ set eye primer นั่นเอง ก็เป็นสีนี้ค่ะ ขิงว่ามันมันไม่มีชื่อสีอ่ะ มันเป็นแบบโล่งๆ สไตล์ Morphe นะคะ ก็ อืม นั่นแหละ ต่อไปนะคะก็จะลงสีที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ขิงก็เล็งสีนี้ไว้ เห็นไหมว่ามันใกล้เคียงกันแต่ว่าเข้มขึ้นมากว่านิดหนึ่งนะคะ ลงทับ crease ไปเมื่อลายลายก่อนหน้านี้เลยก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้แปรงเปล่านะคะ โดยที่ไม่จิ้มสีอะไรเลยนะคะ blend ช่วงนี้ให้มันเนียนๆออกไปอีก เพราะว่ามันดูเป็นเป็นก้อนนึกออกปะสีนี้นะคะ เป็นสีออกแบบมอคค่าน้ำตาลแดงๆนิดนึง ขิงรู้สึกว่าสองสีนี้มันคล้ายกันอะ ว่าไหม นะคะ ขอบตาล่างนะคะ เราก็จะ เปลี่ยนมาใช้แปรงที่เล็กลงนะคะ สีที่ขิงเลือกใช้ในวันนี้ก็คือสีที่ลง crease ชั้นแรก แล้วก็สีที่ทำ dimension อันนี้นะคะ ก็คือแบ่งเป็นสอง part อันแรกก็คือลงให้ทั่วขอบตาล่างก่อน ทำให้มันแบบเลยขอบตาจริงของเรามาสักครึ่งสักครึ่งเซนอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูแบบลึกเข้าไป จากนั้นก็แตะสีเข้มนี้นะคะ ลงช่วงหางตา เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้ดินสอเขียนตาสีดำนะคะ วันนี้ขิงใช้ของ Momo นะคะ Waterproof Gel Eyeliner นะคะ ก็เป็นของเกาหลีเนาะ ด้านในของตานะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย ส่วนลิปในวันนี้นะคะ ขิงเลือกใช้ของ Note นะคะ อันนี้เป็น Matte Moist Lip Gloss นะคะอันนี้ สีที่ขิงหยิบมาเป็นสี ศูนย์สาม Sugar Kiss นะคะ ก็เป็นสีแบบนูด บัวๆแบบนี้ โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย <laughs> อยากกิน <laughs> กลิ่นน่ากินมากอะ โอเค นี่คือ finish look ที่ได้จากวันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสีที่ตานี่คือแบบว่าแน่นมากนะคะ พยายามคุมโทนให้มันอยู่ในโทนที่สามารถแต่งได้ทุกวันนะคะ ก็ยังมีสีชมพูนะคะ แล้วก็มีสีแบบพีชแก้มนิดนึง ทำให้มันดูในโทนที่แบบเออไม่ยากเกินไปที่จะแต่งเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับมันนะคะ แล้วก็ ขิงว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะคุ้มมากเลยแหละ เพราะว่าราคามันไม่ถึงพันนะคะ แค่เก้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนโน้ตตัวนี้นะคะ ก็เป็นลิปที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่ matte ที่แบบ matte สนิท matte แห้งอย่างนั้น ยิ่งคนที่แบบริมฝีปากแห้งแบบขิงคือใช้แล้ว happy มากนะคะ เอ่อ แล้วก็สีเขาสวยมากจริงๆตัวนี้ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันสำหรับอีก palette หนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่มอคค่าก็จะเป็น เอ่อ Copper Spice นะคะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย